ตอนนี้ฟาร์มไทยแลนด์ของเราได้ออกแบบชุดบอร์ดควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าพร้อมตู้ control แบบเป็นเซตค่ะ เพื่อให้เกษตรกรจ่ายครั้งเดียวครบจบพร้อมติดตั้ง เกษตรกรสามารถนำไปควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทั้งภาคเกษตรนะคะ หรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันควบคุมได้ทางวาล์วน้ำปั๊มน้ำพัดลมหลอดไฟหรือว่าอื่นๆได้อีกค่ะ ซึ่งชุดควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า FarmPress แบ่งเป็น 2 เซตหลักๆ ด้วยกันคือเซต A ใช้สำหรับควบคุมปั๊มน้ำอัตโนมัติ และเซต B ใช้สำหรับควบคุมปั๊มน้ำหอยโข่งค่ะ เรามาดูกันที่เซต A สำหรับปั๊มน้ำอัตโนมัติกันค่ะ โดยเซต A มีด้วยกัน 4 รุ่น เหมาะสำหรับบ้านจัดสรร โรงเรือน แปลงตัวอย่างขนาดไม่เกิน 1 งานค่ะ เซตแรกเซต A XS 3 อุปกรณ์ สามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ถึง 3 อุปกรณ์ ควบคุมวาล์ว 24 โวลต์โดยไม่ต้องใช้ตัวแปลงไฟค่ะ รุ่นนี้นะคะจะไม่มีเซ็นเซอร์ และสั่งงานผ่านแอป FarmPress ได้ 2 ฟังก์ชัน คือโหมดกำหนดเองและโหมดตั้งเวลาค่ะ ในราคาเพียงชุดละ 3,990 บาท จากราคาปกติ 5,790 บาทค่ะ ต่อมาค่ะคือเซต AS1 อุปกรณ์ ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ 1 อุปกรณ์ค่ะ พร้อมรับทันทีเซ็นเซอร์ 3 ชนิดค่ะทุกคน ได้แก่เซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิในอากาศ วัดค่าความชื้นในอากาศ และวัดค่าความชื้นในดิน มูลค่ากว่า 1,500 บาทค่ะ โดยสั่งงานผ่านแอป FarmPress ได้ 3 ฟังก์ชัน คือโหมดกำหนดเอง โหมดตั้งเวลา และโหมดอัตโนมัติค่ะ จากราคาปกติ 6,590 บาท เราลด 30% เหลือเพียงชุดละ 4,590 บาทค่ะ เซตต่อไปเป็นเซต AS3 อุปกรณ์ใช้สำหรับควบคุมปั๊มน้ำอัตโนมัตินะคะ โดยสามารถควบคุมอุปกรณ์ได้ 3 อุปกรณ์ค่ะ พร้อมรับทันที 3 เซ็นเซอร์นะคะ ได้แก่เซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิในอากาศ ความชื้นในอากาศ และความชื้นในดินค่ะ โดยเซ็นเซอร์มีมูลค่ากว่า 1,500 บาท สามารถสั่งงานผ่านแอป FarmPress ได้ 3 ฟังก์ชันค่ะ คือโหมดกำหนดเอง โหมดตั้งเวลา และโหมดอัตโนมัติค่ะ ราคานะคะปกติ 7,990 บาท ลด 30% เหลือเพียงชุดละ 5,590 บาทค่ะ เซตต่อไปเซต AS3 Plus อุปกรณ์ สามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ 3 อุปกรณ์ค่ะ พร้อมรับทันทีเซ็นเซอร์ถึง 4 ชนิด มูลค่ากว่า 2,200 บาท มีเซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิในอากาศ วัดค่าความชื้นในอากาศ และวัดค่าความชื้นในดินค่ะ และเซ็นเซอร์พิเศษค่ะทุกคน นั่นก็คือเซ็นเซอร์วัดค่าความเข้มของแสง โดยเซตนี้สั่งงานผ่านแอป FarmPress ได้ 3 ฟังก์ชัน คือโหมดกำหนดเอง โหมดตั้งเวลา และโหมดอัตโนมัติค่ะสำหรับราคานะคะ จากราคาปกติของเซตนี้ 9,490 บาท ลด 30% เหลือเพียงเซตละ 6,590 บาทค่ะ ถูกมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่เซต B ค่ะ ชุดเซตครบจบสำหรับปั๊มหอยโข่งเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ขนาดใหญ่ขึ้น หรือต้องการทำการเกษตรขนาดใหญ่ โดยแบบเซต B จะมี solenoid valve สามารถควบคุมวาล์วได้ถึง 24 โวลต์ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวแปลงไฟ ควบคุมปั๊มน้ำ 220 โวลต์ และแบ่งโซนน้ำได้ค่ะ เริ่มกันที่เซต B XS 3 อุปกรณ์ สามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ 3 อุปกรณ์ และไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ สั่งงานผ่านแอป FarmPress ได้ 2 ฟังก์ชัน คือโหมดกำหนดเอง และโหมดตั้งเวลา ราคาปกติของเขานะคะอยู่ที่ 9,990 บาท ลด 30% ค่ะ เหลือเพียง 1,990 บาทค่ะ ต่อมานะคะคือเซต B S1 อุปกรณ์ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ 1 อุปกรณ์สั่งงานผ่านแอป FarmPress ได้ 3 ฟังก์ชัน คือโหมดกำหนดเอง โหมดตั้งเวลา และโหมดอัตโนมัติค่ะ พร้อมรับทันทีเซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิในอากาศ ค่าความชื้นในอากาศ และวัดค่าความชื้นในดิน 3 เซ็นเซอร์ มูลค่ารวมกันกว่า 1,500 บาทค่ะ ในส่วนของราคาเซตนี้นะคะ จากราคาปกติ 8,590 บาท รับไปเลยค่ะ ส่วนลด 30% เหลือเพียง 5,990 บาทค่ะทุกคน เรามาดูกันต่อที่เซต B ที่เหมาะสำหรับปั๊มน้ำหอยโข่งนะคะ เซต B S3 อุปกรณ์ ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ 3 อุปกรณ์ค่ะ สั่งงานผ่านแอป FarmPress ได้ 3 ฟังก์ชันนั่นก็คือโหมดกำหนดเอง โหมดตั้งเวลา และโหมดอัตโนมัติ พร้อมรับทันทีเซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิในอากาศ วัดค่าความชื้นในอากาศ และวัดค่าความชื้นในดิน มูลค่ารวมกันกว่า 1,500 บาทค่ะ เซตนี้ราคาปกติ 12,290 บาท เราลด 30% ค่ะ เหลือเพียง 8,590 บาทค่ะ ต่อมาสำหรับเซต B นะคะ จะเป็นเซต B S3 Plus อุปกรณ์ เซตนี้นะคะ เป็นเซตยอดฮิตค่ะ ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ 3 อุปกรณ์พร้อมรับทันทีเซ็นเซอร์ถึง 4 ชนิดค่ะทุกคน มูลค่ารวมกันกว่า 2,200 บาทค่ะ มีเซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิในอากาศ วัดค่าความชื้นในอากาศ และวัดค่าความชื้นในดินค่ะ เราแถมเซ็นเซอร์พิเศษให้นะคะ นั่นก็คือเซ็นเซอร์วัดค่าความเข้มของแสงค่ะ และเซตนี้นะคะ สั่งงานผ่านแอป FarmPress ได้ 3 ฟังก์ชัน คือโหมดกำหนดเอง โหมดตั้งเวลา และโหมดอัตโนมัติค่ะ ราคาเซตนี้ปกติ 13,790 บาทค่ะ เราลด 30% เหลือเพียง 9,590 บาทค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสินค้า FarmPress จากฟาร์มไทยแลนด์ของเรามีครบทุกการใช้งานเลยใช่ไหมคะ ใครนะคะอยากจะได้แค่ตัวบอร์ด หรือใครเนี่ยอยากจะได้เป็นชุดควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบยกเซตพร้อมตู้ control ก็ได้ค่ะ สามารถหาซื้อกันได้ง่ายๆ ในราคาที่พิเศษสุดๆเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่ดูไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเรามีตารางสรุปให้อีกทีนึงค่ะ สำหรับใครที่สนใจสินค้า FarmPress ของเรานะคะ สามารถสั่งซื้อกันได้ง่ายๆ ผ่าน Line @farmthailand ค่ะ หรือจะเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แอดเฟซเราได้ค่ะที่ Facebook Farm Thailand หรือ YouTube Farm Thailand ค่ะ จัดการด้านเกษตรครบจบในที่เดียวต้อง Farm Thailand